แล้วข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันนะคะ เมื่อราคายางทุบสถิติรอบใหม่ พุ่งสูงถึง เจ็ดสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคายางทุบสถิติรอบใหม่นะ ราคายางแผ่นรมควันชั้น สาม ขยับขึ้นไปที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสี่ บาท ล่าสุดกยท.ประกาศชัดเดินหน้า เจ็ด นโยบายหนุนเกษตรกรชาวสวนยาง และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ดอกเตอร์เพิก เลิศวังพงศ์ ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย หรือบอร์ดกยท.นะคะ ได้อัปเดตว่าข้อมูลสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกาศราคาผลิตภัณฑ์ยางพาราประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ราคาน้ำยางสดกิโลกรัมละ หกสิบหกจุดแปดศูนย์ บาท ขณะที่ราคายางแผ่นรมควันชั้น สาม ขยับขึ้นไปที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสี่ บาท ซึ่งถือว่าเป็นการทุบ ระดับนิวไฮหลังจากที่เคยขยับขึ้นไปที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสามจุดสามเก้า บาทต่อกิโลกรัม เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ราคายางย่อตัวลงมาในช่วงเทศกาลตรุษจีน แล้วกลับมาปรับขึ้นรอบนี้เป็นผลจากการประกาศ นโยบายด้านยางพาราที่ชัดเจนในทุกๆด้าน ส่วนเรื่องอื่นของขาด ฝนตกไฟไหม้ น้ำร้อนลวก อันนั้นปลีกย่อยเป็นอยู่ปกติปัจจุบันไม่ต่างจากในอดีต โดยก่อนหน้านี้ภารกิจหลักการยางแห่งประเทศไทยในปี หกเจ็ด ภายใต้นโยบาย อยู่ได้พอเพียงยั่งยืนไว้ เจ็ด ด้าน ภายหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้มีมติแต่งตั้งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา หนึ่ง สร้างตลาดยางมาตรฐานเดียวกัน ห้าร้อย ตลาดทุกท้องถิ่นทั่วไทย รองรับ อี ยู สอง บริหารจัดการโรคใบร่วงอย่างจริงจัง สาม เร่งออกโฉนดไม้ยางทุกพื้นที่ทั่วไทย สี่ สร้างปัจจัยการผลิตแบรนด์การยางเพื่อลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกร ห้า ผลิตยางล้อแบรนด์การยางไทยไทย หก สนับสนุนผลิตภัณฑ์ปลายน้ำของสถาบันเกษตรกร เน้นการทำตลาดแบบจริงจัง และ เจ็ด ติดอาวุธทางความรู้ และเครื่องมือในการประกอบอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกระดับชั้น ทั้งนี้เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางไทย ล่าสุดศรีตรังประมูลกวาดเรียบนะคะ รายงานข่าวระบุว่าล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ผลการประมูลยางแผ่นรมควันชั้น สาม ณ ตลาดกลางกยท.พบว่า หนึ่ง ตลาดสุราษฎร์ธานีได้แก่บริษัทศรีตรัง แอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน ราคา เจ็ดสิบ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สอง ตลาดนครศรีธรรมราชนะคะ ได้แก่บริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชนราคา เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด บาท อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง เมื่อราคายางพาราทุบสถิติรอบใหม่ พุ่งสูงถึง เจ็ดสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ